สวัสดีค่ะ พบกับ kanidsorn นะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับการมีสติในปัจจุบันนะคะ ชื่อเล่นชื่อยอง ชื่อเล่นชื่อน้องยาหวานนะคะ ก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ เริ่มต้นกันเลยนะคะ ทำไมเราถึงต้องมีสติในปัจจุบัน การที่เรามีสติในปัจจุบันเราก็จะมีความเข้าใจในสิ่งที่เราทำมากขึ้น ทำให้เราโฟกัสในถูกจุดถูกเรื่องราว ที่เรานำมาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ยกตัวอย่างอย่างของน้องย่าหวานก็ มีการที่ว่า การเรียน การที่น้องย่าหวานไม่มี มีการเรียนมีสติในการเรียน เราก็จะโฟกัสในเนื้อหาของการเรียนได้ดีขึ้นค่ะ การที่เราฟังอาจารย์ หรือว่าเราฟังเสียงรอบข้าง เราก็จะโฟกัสได้ถูกจุดค่ะ การที่เรามีสติเราก็จะรู้ว่าความคิดใดกระทบเรามา หรือว่าสิ่งใดกระทบเรามานะคะ การที่เราอยู่ในปัจจุบันอยู่ในสติปัจจุบัน มันทำให้เรารู้ว่า เออ เราต้องเนื้อหาการเรียนอันนี้ มันมีเนื้อหาอย่างไรบ้าง นำไปออกสอบ นำไปสอบได้อย่างไร เมื่ออาจารย์ที่บอกแนวข้อสอบ ฉันก็ต้องใช้สติในปัจจุบัน นั่นก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่เราต้องมีสติในปัจจุบันนะคะ สำคัญมากๆเลยค่ะ การที่เรากลับไปอยู่ในอดีตบ้าง หรือว่าอนาคตที่ยังไม่มาถึงบ้าง ยกตัวอย่างนะคะ ก็คืออย่างเช่น การที่เรากังวลกับเรื่องในอดีตที่เคยเกิดขึ้นแล้ว ไม่ว่าจะเป็น การที่ดิฉันเจอเรื่องราวที่ไม่โอเคใน ในอดีต แล้วนำกลับมาคิดในปัจจุบันนะคะ วกวนไปมา ซึ่งก็อาจจะทำให้เกิดในเรื่องของสิ่งนั้นอาจจะกลับมาในปัจจุบันอีกนะคะ เมื่อเราไปคิดวนซ้ำไปเรื่อยๆ แทนที่เราจะใช้สติในปัจจุบันให้ดีที่สุดนะคะ ก็จะมีวิธีต่างๆมาจะบอกนะคะ แต่ก็ขอยกตัวอย่างในอนาคตบ้าง ถ้าสมมุติเรา อย่างเช่นดิฉันก็ตื่นเต้นมากที่แบบ หรือว่ากังวลกลัวในสิ่งที่อนาคตยังไม่มาถึงนะคะ กังวลไปก่อนนะคะว่า อย่างเช่น ฉันจะไปเที่ยว เอ่อ ทะเล ฉันต้องทำยังไงดี กลัวตกรถไหม ไปกี่โมง หรือว่า มันยังไม่มาถึงเลย ฉันก็กลัวหรือว่ากังวลไปก่อน แทนที่เราจะอยู่ในปัจจุบันเราทำให้ดี เราเตรียมตัวของเราให้ดี เตรียม เตรียมชุด เตรียมของให้ดี มีสติในการทำปัจจุบันให้ดี โฟกัสในสิ่งดีๆนะคะ นี่แหละค่ะ มันคือการที่เรา พอเราโฟกัสในปัจจุบัน เรามีสติในปัจจุบัน เราก็จะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างราบรื่น มีความสุข แล้วก็ไม่กังวลในอดีตและในอนาคตอีกค่ะ การที่ฉันมีสติในปัจจุบันได้นั้นก็คือ การที่ฉันนั้นรับรู้ในตัวเองนะคะ ก็ถามตั้งคำถามในใจว่า ฉันยังรับรู้อยู่หรือเปล่า แล้วก็ตอบด้วยคำถามว่าใช่สิ เหมือนในหนังสือ The Greatest Secret ของคุณรอนดา เบิร์นนะคะ ที่ฉันได้เอามาปรับใช้ ฉันรู้สึกว่าวิธีนี้ฉันใช้ได้ผลดีมากเลยค่ะ ก็เลยอยากเอามาแชร์ให้ทุกคนได้ลองนำไปปรับใช้ดูนะคะ แล้วก็เราให้รับรู้ถึงที่หัวใจของเรา ลมหายใจเข้า ลมหายใจออกของเรา พอเรารับรู้แล้ว เราก็เสมือนว่าเราอยู่ในปัจจุบัน เราโฟกัสกับความสุขในปัจจุบันของเรา หรือว่าสติในปัจจุในปัจจุบันของเรานะคะ การที่เราโฟกัสตอนนี้เราก็แบบ อย่างเช่นดิฉันโฟกัสในการอัดคลิปอยู่นะคะ ฉันก็โฟกัสว่าฉันยังมีสติ ฉันยังรับรู้อยู่หรือเปล่าในใจนะคะ ฉันยังรับรู้อยู่หรือเปล่านะคะ ให้ฟังเสียงเต้นของหัวใจของเรานะคะ ก็เป็นหายใจเข้า หายใจออกทางปาก อย่างนี้นะคะ เราก็จะมีสติอยู่กับลมหายใจ หรือว่าคุณรอนดาเบิร์นเขาก็บอกว่า ให้เราขอบคุณทุกๆลมหายใจของเราก็ได้ค่ะ ดิฉันว่ามันก็ใช้ได้ผลมากเลย สำหรับดิฉันแล้ว ฉันรู้สึกดีมาก การที่ฉันมีสติในปัจจุบัน ไม่ว่าสิ่งใดมากระทบ หรือว่าในอดีต ในอนาคตที่ฉันกังวล ที่ยังไม่มาถึง ฉันก็รับรู้ด้วยความรัก ต้อนรับด้วยความรักนะคะ จากคลิปที่แล้ว แล้วก็บอกว่ามันเป็นเพียงแค่ความคิด ไม่ใช่ความจริงนะคะ ฉันยอมรับและฉันก็ปล่อยวาง เราต้องยอมรับด้วยนะคะว่า อารมณ์เหล่านั้นมันเกิดขึ้นนะคะ พอเรายอมรับมันก็จะอยู่ในความถี่ที่สูงขึ้นนะคะ แล้วก็ปล่อยวาง มันก็รู้สึกโล่ง รู้สึกเบานะคะ วิธีเหล่านี้เป็นการเคลียร์ เป็นการเคลียร์อดีตในเก่าๆของเราด้วยนะคะ เป็นในหนังสือ The Greatest Secret ก็บอกไว้เหมือนกัน ฉันก็รู้สึกดีใจมากที่ได้มาแชร์ ให้ทุกคนได้รับชมรับฟังนะคะ ฉันมีหนังสือ The Greatest Secret แต่ฉันไม่ได้เอา อ่านจบแล้วนะคะ อ่านสองรอบแล้ว คืออ่านแล้วตกผลึกได้ค่ะ แล้วก็มาปรับใช้ ถ้าใครอยากตามไปซื้อก็ลองค้นหา The Greatest Secret ดูนะคะ ต่อมาดิฉันก็มีสติในปัจจุบัน เคลียร์ความคิดเก่าๆ พลังงานเก่าๆไปด้วย ฉันรู้สึกมีความสุขมากๆเลยค่ะ ทำให้ฉันไว้วางใจตัวเองได้มากขึ้น ไร้ความกังวล หรือว่าบางทีฉันอาจจะมีแวบบ้าง ฉันก็รู้ตัวได้ไวขึ้นค่ะ ถ้าแต่ก่อนยกตัวอย่างของดิฉันก็คือ มันก็จะไหลไปตามสถานการณ์เก่าๆเชิงลบในอดีต หรือว่ากังวล จนทำให้เรานั้นไม่ได้นอนหลับไม่สบาย การกินการนอนสุขภาพของเราก็จะรู้สึกไม่สดชื่นไม่มีความสุขนะคะ ก็มองว่ามันเป็นทางออกที่ดีอย่างหนึ่งสำหรับทุกคนที่ต้องการมีความสุขในชีวิตมากขึ้นนะคะ อยากที่จะทำงาน ทำในสิ่งต่างๆในปัจจุบันได้ดีที่สุด โดยที่เราไม่ไปโฟกัสในอดีตเก่าๆ อนาคตเก่าๆนะคะ พูดไปก็ขนลุกไป รู้สึกดีมากๆที่ได้มาแชร์กับทุกคน พอดิฉัน อย่างเช่นดิฉันวันนี้ฉันแต่งหน้า ฉันก็โฟกัสในปัจจุบันของฉันที่ แต่งหน้าออกมาได้น่ารักมากอะไรอย่างนี้ แล้วก็หัดชมตัวเองบ้าง เราก็จะมาพูดถึงการ self love ในตัวเองบ้าง เดี๋ยวเราก็จะมาพูดในคลิปต่อไปนะคะ ก็รู้สึกโชคดีมากที่ได้มาแชร์ประสบการณ์ในการมีสติในปัจจุบันกับทุกคนนะคะ แล้วก็เหตุการณ์ที่ทำให้ฉันรู้สึกว่าอยากจะมาแชร์ก็คือดิฉัน ตอนไปเที่ยวกับแฟนของฉันนะคะ บางทีดิฉันก็มีเหตุการณ์ที่มากระทบฉัน อย่างเช่นเหตุการณ์ไม่คาดฝัน อย่างเช่นการที่ฉันเจอการตกรถบ้าง การที่ฉันมีสติในการปัจจุบัน มันทำให้ฉันได้มีหาทางออกได้เร็วขึ้นโดยที่แบบไม่มีการกล่นด่าบ่นว่าในสถานการณ์นั้นนะคะ ทำให้ฉันแบบเป็นคนที่โชคดีมากๆ หลังจากนั้นดิฉันก็ได้พบ เอ่อ หนทางในการเจอกับบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มันก็รู้สึกดีมากที่เรามีสติในปัจจุบัน ทำให้เราแบบแก้ไขปัญหาได้ดี ทำให้เราอยู่กับปัจจุบันนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในเส้นทางของทุกคนนะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟัง ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ Subscribe ให้ช่องของดิฉันด้วย และติดตามในช่องทางต่างๆของดิฉันได้ ทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี ต่างๆ ก็ขอขอบคุณในมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะคะ รักทุกคนค่ะ